สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ยังคงอยู่ในเรื่องของการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะคะ วันนี้จะเป็นการใช้สูตรละค่ะ ง่ายที่สุดสำหรับการหาพื้นที่นะคะให้นักเรียนเตรียมเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะเดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะ นักเรียนมาดูนะคะจากการเราหาพื้นที่ สองคาบที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมีพื้นที่รูปสามเหลี่ยมมันจะสัมพันธ์กับ ส่วนของสี่เหลี่ยมมุมฉากสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ประกอบด้วยด้านกว้างด้านยาวใช่ไหมคะนี่เราบอกไปแล้วว่าที่เราหาคือ พื้นที่สามเหลี่ยมจะเป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมเนี่ยเนี่ยมาดูสี่เหลี่ยมประกอบด้วยอะไรอ่ะสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นจะประกอบด้วย อ่า ความกว้างกับความยาวคูณกันถูกไหมคะ ถ้าครึ่งหนึ่งสามเหลี่ยมเป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมมันก็คือครึ่งหนึ่งที่คูณกับความกว้างและคูณกับความยาวถูกไหมคะดังนั้นความกว้างกับความยาวนี่คือสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะที่มาดูว่าความกว้างของสามเหลี่ยมมันคืออะไรเราให้เป็นสูงได้เรียกว่ากว้าง นะคะอันนี้เราเรียกว่ากว้าง คือด้านกว้างก็เป็นสูงเราแทนความกว้างว่าสูง ส่วนความยาวคือฐานนี่เราก็แทนด้วยฐาน นะความยาวเป็นฐานดังนั้นความกว้างของรูปสี่เหลี่ยมเป็นความสูงของรูปสามเหลี่ยมถูกไหมคะนี่รูปสามเหลี่ยมความถูก สีส้มนี่เป็นสามเหลี่ยมเพราะนั้นความกว้างคือตรงเนี้ยก็คือความสูงของสามเหลี่ยมนะคะส่วนความยาวของรูปสี่เหลี่ยมก็คือความยาวฐานของรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ถูกไหมคะดังนั้นพื้นที่รูปสามเหลี่ยมอันเนี้ยนะคะจึงเกิดคือครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมถูกไหมคะครึ่งหนึ่งของความสูงคูณกับความยาว พื้นที่รูปสามเหลี่ยมจึงมีสูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณฐานความสูงก็คือกว้าง ฐานก็คือความยาวของฐานและความกว้างนั่นเองดังนั้นสูตรของมันก็จะได้ว่าพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงและคูณฐานนะคะ อันนี้เป็นส่วนสูงซึ่งอยู่ ภายในรูปนะคะนี่เรามาดูตัวอย่างการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมพสวนะคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน เรามาดูซิว่าเศษหนึ่งส่วนสองตั้งไว้แล้ว สูงคืออะไรสูงได้มาให้แล้วโจทย์ให้มาแล้วว่า ได้จากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐานคือความสูงนะคะคือคูณห้า แล้วฐานเท่าไหร่คะฐานคือสี่เศษหนึ่งส่วนสองคูณห้าคูณสี่ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบถูกหารด้วยสองเหลือสิบดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมพสวจึงเท่ากับสิบตารางเซนติเมตรคือครึ่งหนึ่ง ของสี่เหลี่ยมอันเดิมนั่นเองนะคะ สรุปนะคะนักเรียนการหาพื้นที่สามเหลี่ยมโดยการใช้สูตร มีสูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน มีหน่วยเป็นตารางนะคะ วันนี้ครูฝากการบ้านให้นักเรียนได้ทำนะคะทำจากหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ หวังว่านักเรียนคงทำได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ